CoachJackyFX.com ครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม UnicornDashboard ไปแล้วนะครับ ในแต่ละเมนูหรือแต่ละ เครื่องมือนะครับ ใช้งานกันยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูวิธี การใช้งานของแต่ละปุ่มเครื่องมือกันนะครับ เริ่มต้นจาก UnicornDashboard นะครับ จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นโซนของระบบการแจ้ง การแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency นะครับ ซึ่งในระบบ Forex เราจะมีคู่สกุลเงินหลักๆ ทั้งหมด 8 คู่สกุลเงินนะครับ แล้วก็มีทองคำนะครับที่คนนิยมเทรด เราจะดึงข้อมูลของ Currency การแข็งค่าอ่อนค่าของ currency ทั้งหมดเนี่ยมาโชว์เป็นมอนิเตอร์แบบ real time ให้เรานะครับ เราเรียกว่าตัว currency strength meter ครับ โซนที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นโซนของ signal indicator ซึ่ง signal indicator เนี่ยในตัวของ UnicornDashboard เอง เขาจะดึง Signal มาแสดงผลนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณ buy หรือสัญญาณ sell นะครับ ในแต่ละคู่สกุลเงินมาให้เราแบบทั้งหมดพร้อมกัน 29 คู่นะครับ ก็คือ 28 คู่สกุลเงินบวกทองคำด้วย ส่วนประกอบที่ 3 ก็คือส่วนของตัวการควบคุมการออก lot size นะครับ เราเรียกว่า money management ซึ่งการควบคุมการออก lot size ก็จะประกอบไป ด้วยหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวไม่ว่าจะเป็น lot size การควบคุมการเทรด ของคู่สกุลเงินนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในแต่ละส่วนแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ครับ ส่วนนี้เป็นระบบของ CSM นะครับ ซึ่ง Panel ของ CSM เนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับ เขาเรียกว่าขยับซ้ายขยับขวาได้ เราสามารถเข้าไป setting ที่ CSM Display นะครับ จะมี ตัวแกน x และแกน y แสดงผลอยู่ เราสามารถปรับตัวเลขแล้วก็เคลื่อนไหว ของตัว CSM Panel ได้นะครับ ส่วน Signal ตัว Indicator ก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถไปปรับได้ที่ Signal ตัว Display นะครับ แกน x แกน y ขยับตัวเลขได้เลย ส่วน การจัดการของ Money Management ก็คือบอร์ดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ก็ขยับปุ่มการทำงานหรือขยับ Panel ให้เหมาะสมกับ จอของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งจอของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะ เรามาดูปุ่มการทำงานต่างๆนะครับของตัว UnicornDashboard กัน ซึ่งปุ่มการทำงาน ส่วนแรกนะครับ ส่วนนี้ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าควบคุมเกี่ยวกับ Symbol นะครับ ซึ่ง Symbol เนี่ยเป็นการแสดงผลเขาเรียกว่า คู่สกุลเงินทั้งหมด 28 คู่บวกทองคำนะครับ โดยตัว Use Symbol เนี่ยเราสามารถกดปุ่มตัวนี้แล้วก็ จะเด้งไปที่ template ของแต่ละหน้า ของแต่ละตัวได้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากดู กราฟนะฮะก็สามารถกดที่ Symbol นะครับแถบของ Symbol แล้วก็จะเปิดชาร์ตหรือเปิดกราฟ ที่เราต้องการนะครับไปที่กราฟในหน้า template ต่างๆ รวมไปถึงนะครับสามารถระบุ time frame ได้ด้วยว่าเราจะเปิด Symbol เนี่ยไปที่ template ไหน แล้วก็ time frame ไหน เราสามารถเลือกได้ ส่วนของ Signal Indicator ทั้งหมดนะครับ 11 ตัวเราสามารถเปิดปิด ตัว Signal Indicator ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราปิด Signal ไปนะครับ ตัวกรองสัญญาณ Signal ก็จะไม่ทำงานนะครับ เราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเห็นสัญญาณการออก Signal ที่ช่อง Order Buy กับ Order Sell ที่เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับในแต่ละสัญญาณ Signal กัน ส่วนต่อไปนะครับ การออก Order Buy และก็ Order Sell นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อมีสัญญาณ Signal ขึ้นมา ซึ่งสัญญาณ Signal ที่แสดงผลมาตรงปุ่ม Buy หรือปุ่ม Sell นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไข Signal ที่เรากำหนดไว้นะ อันนี้ก็เหมาะสมครับ เราก็สามารถที่จะกดได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องดูกราฟนะครับ ส่วน CSM ที่เป็น currency ตัวนี้ครับ อีกตัวหนึ่งนะ มันก็จะเป็นปุ่มที่แสดงผลการออก order buy order sell ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าชุดคำสั่งแบบทั้งหมดรวมกัน เช่นถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มของออสเตรเลียเป็นปุ่ม buy เขาก็จะไป buy ออสเตรเลียที่มีการแข็งค่าใช่ไหมครับ currency ออสเตรเลียถ้าอยู่ข้างหน้านะครับแล้วมีการแข็งค่ากราฟขึ้นเขาก็จะ buy ให้เรา นะครับ ส่วนถ้าออสเตรเลียอยู่ข้างหลังเขาก็จะ sell ให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชุดคำสั่งการออก order buy sell ของ currency ทั้งหมดนะครับ 8 สกุลเงินรวมถึงทองคำด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปุ่มกดออเดอร์ให้เรานะครับ ต่อไปปุ่มนี้จะช่วยในการทำงาน เขาเรียกว่าเมื่อมีสัญญาณเกิดขึ้นแล้วเราอ่ะไม่มีเวลาอยู่หน้าจอนะครับ ปุ่ม Auto Trading เนี่ยสามารถที่จะกรองสัญญาณ Signal ที่ออกมาจาก UnicornDashboard และหลังจากนั้นนะครับ เมื่อมี Signal เสร็จเนี่ยตัว Auto Trade เนี่ย ก็จะออกสัญญาณให้นะครับ หรือออกออเดอร์ให้ 1 ไม้นะครับ เป็นไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้นำในการที่จะออกออเดอร์ให้ อันนี้ก็จะเป็น UnicornDashboard ที่จะออกสัญญาณเป็นตัวกรองทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่กดปุ่ม Auto ทั้งหมดนะครับ ให้เป็นสีฟ้าเพื่อ เปิดสถานะการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งาน เราสามารถที่จะคลิกตรง symbol คู่นั้นๆนะครับ ให้เป็นปุ่มสีขาวๆ ปุ่มสีขาวๆก็จะไม่ทำงานนะครับ ในการเมื่อมีสัญญาณเข้ามา เขาก็จะไม่ออกออเดอร์นำให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกปุ่มหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้สำหรับเทรดเดอร์ที่ไม่มีเวลาเข้ามานั่งเทรดนะครับ สำหรับการ close order เองนั้นเนี่ย ใน AiDashboard รุ่นก่อนๆ เราต้องไปกดปุ่ม CLS CLB หรือ close C แต่ UnicornDashboard เราพัฒนาเวอร์ชันขึ้นมาเนื่องจาก เพื่อความชัวร์ในการกดออเดอร์นะครับ เราสามารถที่จะมีการแสดงผลตรงหน้าเมนู Dashboard แสดงผลออเดอร์ออกมาว่า ตอนนี้ออเดอร์ของเราที่เราออกไปเนี่ยมีกำไรหรือยังนะครับ ถ้ามีกำไรเขาจะเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับ ถ้ายังไม่มีกำไรจะเป็นตัวเลขสีแดง ซึ่งถ้าเราจะกดปิดออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถกดที่ตัวเลขได้เลย เขาเรียกว่าเป็นการ close order ในแต่ละฟังก์ชันเมนูนะครับ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้เทรดเดอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของตัวปุ่มของการแก้ไม้ ในระบบของ UnicornDashboard เนี่ยเราจะมีฟังก์ชันในการแก้ไขออเดอร์หรือเมื่อออกออเดอร์แล้วไปผิดทาง UnicornDashboard จะ มีการแก้ไม้ให้เราด้วย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ เทรดเดอร์เนี่ยสามารถที่จะ มีการใช้ระบบของ Unicorn ในการเทรดแบบ auto ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าจอเราสามารถที่จะเลือกปิดกำไรได้นะครับ โดยการ close order ของแต่ละเมนูในเมนูสีเขียวๆเป็นกำไรก็ได้ หรือนะครับเราจะปิด close profit นะครับ ปุ่ม close profit ใน UnicornDashboard เนี่ยเขาจะไปสกรีนหาออเดอร์ที่มีกำไรนะครับ เฉพาะที่มีกำไรก็จะ close order ให้เราเพื่ออำนวยความสะดวกในการปิดออเดอร์ให้เราได้รวดเร็วมากขึ้น หรือทั้งแม้แต่การ close loss นะครับ ก็คือปิดขาดทุนนะครับในออเดอร์นั้นๆ เพื่อเราจะถือออเดอร์ที่มีกำไรนะครับไปต่อ อันนี้ก็สามารถที่จะกด close loss ได้ครับ แล้วก็มี close currency นะครับ ตัวปุ่ม close currency ก็หมายถึงกรณีที่เราออกชุดคำสั่งตามกลยุทธ์ของ CSM ที่เป็นการออกออเดอร์แบบหลาย ๆ ตัวเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกกด การ close currency นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดออสเตรเลีย คู่สกุลเงินไหนที่จับคู่กับออสเตรเลียเขาจะปิด close ให้เราหมดโดยไม่สนใจว่าออเดอร์ของเราจะเป็นกำไรหรือขาดทุน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจในการที่จะเลือกใช้ในแต่ละปุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นครับ อันนี้ก็คือปุ่มต่างๆในหน้าของ UnicornDashboard นะครับ ซึ่งเมื่อเรามาตรวจสอบดูแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในหน้าจอที่แสดงผลเห็นไหมครับ เขาก็จะแสดงผลตัว currency ออกมา ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนตัว ตัวฟังก์ชันเขาเรียกว่าเลื่อนโปรแกรมซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะมีนะครับตัว Display เราสามารถเลือกไปที่ Display ได้นะครับกด F7 หรือกดตรงหน้ายิ้มของ EA ตัวนี้ครับมันก็จะมีฟังก์ชันการ Input เข้ามานะครับก็จะมี Display ในส่วนต่างๆนะครับก็คือ Display ของ Currency ทั้งหมด Display ของตัว ส่วนประกอบในแต่ละส่วน 3 ส่วนนะครับสมมติว่าผมจะย้ายตัว Display ของโหมด Indicator ตัวนี้นะครับขยับให้มันขยับไปทางขวานิดนึงเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น200อย่างเงี้ยครับ กด นะครับ ตัวโซนนี้เขาก็จะขยับนะครับให้หน้าจอของเราเนี่ย มีการขึ้นเขาเรียกว่าฟังก์ชันให้เหมาะสมกับหน้าจอนั่นเองก็คือในโหมดต่างๆซึ่ง การ ใช้ Signal หรือการควบคุมทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะกด F7 หรือกดตรงหน้ายิ้มใน Indicator ตรงหน้ายิ้มของ Expert Advisor ของ UnicornDashboard เนี่ยแล้วก็มาเลือกได้นะครับในโซนของ Symbol ก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ครับ ในการดึงข้อมูลออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะดึงข้อมูลมาทั้ง28ตัวแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนท่านไหนที่ไม่ถนัดหรือท่านไหนที่อยากจะเทรดเฉพาะคู่นะครับเราก็สามารถที่จะ พิมพ์คู่สกุลเงินนะครับแล้วก็ตัดทอนบางส่วน เฉพาะในโซนที่เราจำเป็นจะต้อง ใช้หรือคู่ที่เราถนัดก็กดโอเคไปแบบนี้ครับ มันก็จะทำการเลือก คู่สกุลเงินที่เรา เลือกเฉพาะคู่ที่เทรดหลักๆส่วนคู่ไหนที่เราไม่สนใจที่จะเทรดนะครับหรือมี spread เยอะจนเกินไปในการออกออเดอร์นะครับก็จะตัดออกไปเราก็จะดูง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นในแต่ละโซนและแต่ละเมนูของ ตัว UnicornDashboard นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นสำหรับการดูหน้าตาของ UnicornDashboard ว่ามีสัดส่วนหรือมีองค์ประกอบอะไรบ้างทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูง่ายขึ้นนะครับแต่คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจติดตามโค้ชแจ็คกี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ครับ www.coachjackyfx.com นะครับ ทางช่องทาง YouTube ครับ coachjackyfx.com นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ติดตามนะครับ ในลิงก์ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับ ใน Facebook ครับเทรด Forex ด้วยโปรแกรม UnicornDashboard by Coach Jacky นะครับ ก็ตามลิงก์นี้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่ช่องทางของ Line Open Chat นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Line Open Chat ที่แสดงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ coachjackyfx.com นะครับ รหัสเข้าสู่ห้องกลุ่มของเราก็คือ UniCorn 8 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ